มาตัดใบกล้วย โอ้ย โอ้ยถึงแล้วพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเราก็จะเอาไปให้วัวกินนะเอามีดไปด้วย นี่ เอาให้วัว สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีท่านผู้ชมชาวโคคุณทุกคนจ้า สวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามาใหม่ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Nan banna meang phetch นะ วันนี้วันที่ 5 มีนาคม 2564 วันนี้คือวันศุกร์นะคะ วันนี้ก็พามาชมว่า วัวที่ว่าถ่ายทุกตัวเลยถ่ายเหลวทุกตัวนะ วันนี้ก็ยังมีถ่ายอยู่ สังเกตจากตัวนี้ นี่ไข่ถ่ายใส่หน้ามานี่ค่ะทุกคน นี่นะเนี่ย แสดงว่ายังมีการถ่ายอยู่นะเนี่ยถ่ายใส่หน้า คือตัวนี้เขาอาจจะนอนอยู่นะ เขาอาจจะนอนอยู่เนี่ยนะคะ ตัวนี้แล้วก็มีตัวที่ยืนแล้วถ่ายแปรดลงมา แล้วก็มาโดนหน้าวัวนะคะ นี่นะคะยังถ่ายอยู่นะคะ อันนี้สาเหตุจากอะไรไม่ทราบนะคะ เพราะว่าหลังจากทำยา เขาก็ถ่ายเรื่อยมา ทำยาตั้งแต่วันที่ 27 นะ ทำยาตั้งแต่วันที่ 27 และวันนี้ก็วันนี้วันที่ 5 นะคะ พูดไปเมื่อกี้นี่ มันยังถ่ายอยู่นะคะ ตอนนี้ก็ ให้ฟางอย่างเดียวค่ะ หนูนั่งหนูไงคะ หนูนะดูที่ขานู่นนะ ดูที่ขานู่นนะขาที่พื้นนู่นนั่นน่ะ ยังมีถ่ายเหลวอยู่เลยค่ะ วันนี้มา20 27 28 29เอ้ยไม่ใช่29ไม่มีสิ27เอานับวันที่28วันหนึ่งวันนะ อันนี้ก็6วันมาแล้วจ้ะทุกคน6วันแล้วจ้า ยังถ่ายอยู่ ตอนนี้ก็ให้ฟาง เป็นอาหารหลักของวัวเรานะวัวเรามีทั้งหมด15ตัวนะรวมทั้งเหลวัวตัวเก่าของเราด้วย เหล่ซื้อมา 28,000 นะ มันก็ถ่ายนะ ถ่ายเหลวออกมา ซื้อไม้มา14ตัวตัวละ 22,400 นะ นั่นแหละถ่ายเกือบทุกตัวมีตัวนี้ละมั้งเนี่ย ตัวเขายาวเนี่ยไม่ถ่ายแต่เขาถ่ายปกติเนี่ยตัวเนี้ย ไม่รู้เหมือนกันนะว่าหลังจากทำยาแล้วมันถ่ายนี่ถ่ายจากเนื่องจาก ยา ขับพยาธิหรือยังไงก็ไม่รู้นะ มันค่อยๆเลี้ยงไปก็ค่อยๆศึกษาไปนะ ยังไม่กล้าให้ใส่อาหารที่ขุนวัวนะยังไม่กล้าใส่กลัวมันจะถ่ายกันใหญ่6วันแล้วจ้ะพี่น้อง ดูกินฟางกันเก่งนะ ไอตัวหนาแก นั่นที่ว่าเจ็บ ที่ว่าท้ายมากที่สุดตอนนี้อาการเริ่มดีขึ้นแล้ว เคี่ยวฟางไวขึ้นหน่อยหนึ่งแล้ว ตอนที่เขาป่วยหนักๆเขาจะไม่มีแรงเคี้ยวอาหารเคี้ยวฟางเลยนะ ตอนนี้ก็เคี้ยวได้ไวขึ้น ยังมีที่ยังงงยังยืนงงอยู่หรอ ยังไม่หิวฟางมั้งท่า ยังมีนอนอยู่อีก นอน2ตัว ยืน1ตัวนอกนั้นก็ กินฟางกัน เนี่ยยังมีวัวถ่ายอยู่เลย จะค่อยเริ่มเลอะค่อยเริ่ม ดีขึ้นนะ อันนี้เราก็ให้เรื่อยๆนะ จากที่เราสังเกตว่ามันยังถ่ายท้องอยู่เราก็เอาใบตองมาสมานท้องหัว ไปบ่อยๆนะ มันก็จะดีขึ้นนะ เฮ้ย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 ตำปิดกันทำไมเดี๋ยวเถอะ เอามาสิ